สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะ วันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสำหรับทริปการท่องเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั้งในตัวเมืองและนอกเมืองอุตรดิตถ์กันอย่างเต็มอิ่มกันไปเลยละค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่ส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอยู่ที่นี่ค่ะอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก
อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ประดิษฐานอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญ รักชาติและเสียสละ เมื่อครั้งพระยาพิชัยครองเมืองพิชัยในสมัยพศสองพันสามร้อยสิบหก พระยาพิชัยได้ยกทัพไปสกัดทัพพม่าจนแตกกลับไป ซึ่งในการรบครั้งนั้น ดาบคู่มือของพระยาพิชัยดาบหักข้างขวาได้หักไปหนึ่งเล่มแต่ก็ยังรบได้ชัยชนะต่อทัพพม่า ด้วยวีรกรรมดังกล่าว จึงได้สมญานามว่า พระยาพิชัยดาบหัก ทั้งนี้บริเวณใกล้กับอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ยังเป็นที่เก็บรักษาดาบน้ำพี้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ สำหรับดาบน้ำพี้เล่มนี้ มีการใช้เหล็กน้ำพี้ถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัม ฝักดาบทำด้วยไม้ประดู่ฝังลวดลายมุก หุ้มปลอกด้วยเงินสลักลายค่ะ และไม่ไกลกันยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พระยาพิชัยดาบหัก
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้เดินชมสิ่งที่สำคัญในตัวเมืองอุตรดิตถ์ไปแล้ว เส้นทางต่อไปส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อำเภอลับแลค่ะ ซึ่งที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยว และเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ชมได้ลองไปเที่ยวกันดูค่ะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นี่ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
เมื่อมาถึงอำเภอลับแลสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาชมกันก่อน นั่นก็คือการไปชมประตูเมืองลับแล จากนั้นก็ไปสักการะอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศค่ะ ที่อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศนี้จะตั้งอยู่ตรงสี่แยกตลาดลับแลค่ะ ชาวลับแลจะให้ความเคารพต่อพระศรีพนมมาศมาก เพราะเป็นนายอำเภอคนแรกที่นำความเจริญมาสู่เมืองลับแลค่ะ ลับแลเป็นถิ่นฐานที่มีความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินและผืนป่า ทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านลับแลเป็นจุดเด่นที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวพักผ่อนกันค่ะ โดยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการการพักผ่อนแบบสงบ เพื่อดูดซับธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่นี่นะคะ เช่น พิพิธภัณฑ์ผ้าสิ้นตีนจกเมืองลับแลค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ร้านม่อนลับแลค่ะมีการจัดแสดงผ้าทอพื้นเมืองลับแล อันเป็นอัตลักษณ์ของบรรพชนชาวลับแล ซึ่งเป็นชาวไทยโยนกหรือไทยยวน และนอกจากงานหัตถกรรมอย่างผ้าสิ้นตีนจกแล้ว ที่บ้านลับแลก็ยังมีสินค้าพื้นเมืองที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการทำไม้กวาดตองกงค่ะ ไม้กวาดตองกงของชาวลับแลจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนไม้กวาดที่ทำจากที่อื่น ก็คือตรงปลายส่วนของไม้กวาดจะมีผ้าแดงชิ้นเล็กๆติดที่ปลายไม้ ทำเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าไม้กวาดอันนี้ผลิตมาจากบ้านลับแลนั่นเองค่ะ ข้าวแคบเป็นอาหารว่างพื้นเมืองของชาวลับแลค่ะ มีวิธีทำคล้ายข้าวเกรียบปากหม้อ ทั้งนี้ข้าวแคบยังสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้อีกด้วยนะคะ โดยการนำข้าวแคบไปพันกับเส้นหมี่ เรียกว่าหมี่พันค่ะ และถ้านำข้าวแคบไปพันกับผัก ก็จะเรียกว่าข้าวพันผัก ดูน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วหิวขึ้นมาทันทีเลย นอกจากนี้หากนักท่องเที่ยวอยากจะลองใช้ชีวิตสักหนึ่งคืนสองคืน ที่ลับแลก็มีโฮมสเตย์จัดให้บริการด้วยค่ะ และถ้ามีเวลาเหลือจากการไปเที่ยวดูชุมชน ก็อาจจะลองแวะไปชมน้ำตกแม่พูนก็ยังได้เลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ภาคเหนือตอนล่างของไทย อย่างจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้ คงจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุข ครบทุกอรรถรสของการท่องเที่ยว ในรูปแบบเที่ยวไปเรียนรู้ไปได้อย่างเต็มที่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์ในจังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีอีกมากมาย รอคุณผู้ชมมาสัมผัสเยี่ยมชมกันค่ะ แล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน